ด่วนธกสแจ้งข่าวดีไร่ละ หนึ่งพัน บาท อัปเดตข่าวสาร หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้แอดมินก็จะตามข่าวสารไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งล่าสุดครับ ทางธนาคารธกสเลยนะครับ อันนี้แอดมินไปตามข่าวสารให้จากทางเว็บไซต์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับ หรือก็คือย่อมาจากธกสนั่นเองครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องความหวังของชาวนาทุกผู้ทุกคนก็กำลังจะเป็นความจริงนะครับ จากโครงการของรัฐบาลเยียวยานะครับ ค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งในรอบใหม่นี้จะให้ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ซึ่งจากในภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมแล้วก็รับฟังอยู่นี้ ตัวหนังสืออาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวประชาสัมพันธ์ของธกสนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ธกสเดินหน้ามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ตามนโยบายของรัฐบาล ครม.กรอบวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท ได้แก่สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินรวมกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อป้องกันผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาดและส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางจนกว่าจะถึงช่วงที่ขายได้ราคาดี โดยรัฐบาลได้ชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรและสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สนับสนุนเงินทุนให้สถาบันเกษตรกรในการรวบรวมผลผลิตจากเกษตรกรหรือการนำผลผลิตมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นเองครับ เพื่อจำหน่ายในตลาดโดยสถาบันชำระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลและธกส รับชำระดอกเบี้ยแทน พร้อมสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ทั้งสองโครงการตั้งเป้ารองรับปริมาณข้าวเปลือกรวม สี่จุดห้า ล้านตัน นายฉัตรชัย ศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส กล่าวว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบให้ธนาคารธกส.ดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด กรอบวงเงินอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะมีผลผลิตรวมทั้งประเทศกว่า สามสิบ ล้านตันข้าวเปลือกนั้น และล่าสุดวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารธกส.ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธกส.มีมติเห็นชอบให้ธนาคารธกส.ขับเคลื่อนงานสนับสนุนนโยบายรัฐบาลผ่านสินเชื่อ สอง โครงการด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด วงเงินรวมกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เกษตรกรกู้ได้รายละไม่เกิน สามแสน บาท สหกรณ์การเกษตรและชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งละไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท กลุ่มเกษตรกรแห่งละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท และวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน ห้า ล้านบาท โดยเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรไม่ต้องชำระดอกเบี้ย เนื่องจากรัฐบาลได้รับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนนั่นเองครับ เพื่อป้องกันปัญหาผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาดและมีราคาที่ตกต่ำ รวมถึงเสริมสภาพคล่องให้เกษตรกรและสถาบันมีเงินหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าว และรองรับปริมาณข้าวเปลือกจากท้องตลาด สาม ล้านตัน โดยมีประเภทข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการดังนี้ คือข้าวเปลือกหอมมะลิในเขต ยี่สิบสาม จังหวัดได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัดครับ และทางภาคเหนือ สาม จังหวัดได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ และจังหวัดพะเยา ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัด ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียว สำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะครับ ต้องเป็นเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวและขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือสถาบันเกษตรกร ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานราชการและรับรวบรวมข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด เช่น สหกรณ์การเกษตร ชุมนุมสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน หรือศูนย์ข้าวชุมชนเป็นต้น โดยข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการ ต้องมีคุณสมบัติเป็นข้าวเปลือกที่มีความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้าสิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละสอง และสีได้ต้นข้าวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กรัม กำหนดวงเงินสินเชื่อต่อตันดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิในเขต ยี่สิบสาม จังหวัด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า เก้าพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานี หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน และข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน นอกจากนี้ทางธนาคารธกสยังพร้อมสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวเองได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวกับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรจะได้รับ ห้าร้อย บาทต่อตัน และสถาบันจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ระยะเวลาจัดทำสัญญาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีภาคใต้จัดทำสัญญาได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อยสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสำหรับโครงการที่สองนะครับก็คือสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด เป้าหมายรวบรวมข้าวเปลือก หนึ่งจุดห้า ล้านตัน กรอบวงเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้แก่สหกรณ์การเกษตรชุมนุมสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดสำหรับรับซื้อและรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปรวมถึงการนำผลผลิตไปแปรรูปจำหน่ายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตซึ่งจะส่งเสริมให้การรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในตลาดเป็นไปอย่างที่มีประสิทธิภาพโดยวงเงินแบ่งตามประเภทผู้กู้และศักยภาพการทำธุรกิจดังนี้สหกรณ์การเกษตรชุมนุมสหกรณ์การเกษตรวงเงินแห่งละไม่เกินสามร้อยล้านบาท กลุ่มเกษตรกรวงเงินแห่งละไม่เกินยี่สิบล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนวงเงินแห่งละไม่เกินห้าล้านบาทโดยสถาบันชำระดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อปีส่วนที่เหลือรัฐบาลและธกส รับหน้าที่ชำระแทนสถาบันเกษตรกรระยะเวลาจ่ายสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้คณะกรรมการธกสยังมีมติเห็นชอบให้ขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ ใช่ครับ โครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ลดค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกข้าว ส่งเสริมให้การผลิตข้าวมีความคุ้มค่าและเพิ่มผลกำไร โดยมีเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้รับประโยชน์ประมาณ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน วงเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาททั้งนี้ ภายหลังจากที่ได้รับข้อมูลทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ธกส.จะตรวจสอบข้อมูลและโอนเงินให้เกษตรกรในลำดับถัดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ call center สามารถโทรได้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ฟังเบอร์โทรของ call center ธนาคารธกส.ไม่ทันเดี๋ยวแอดมินจะ แปะอ่าเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบโทรสอบถามกันได้ว่าตอนนี้นะครับอ่าเรื่องไปถึงไหนแล้ว แล้วก็จะคาดว่านะครับจะได้รับโอนประมาณวันไหนนะครับ ก็จะได้ทราบข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับเอาละครับหากว่าท่านใดที่ฟังข่าวที่เป็นจริงแบบนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานข่าวสารกับเกษตรกรทันข่าวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ